สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการ port Flash นะครับลงบนระบบปฏิบัติการ iOS นะครับขั้นแรกครับหลังจากที่ทุกท่านนะครับมี Developer ID แล้วครับให้เข้ามาที่เว็บ developer.apple.com ครับเมื่อพบกับหน้าต่างนี้ครับก็ให้คลิกที่นี่เลย iOS Dev Center เมื่อเข้ามาแล้วนะครับให้เลือกที่เมนูทางด้านขวานะครับจะสังเกตเห็น iOS Developer Program นะครับให้เราคลิกที่เมนูดังกล่าวได้เลยครับ เสร็จแล้วนะครับเราจะพบหน้าต่างการจัดการต่างๆครับขั้นแรกครับเราต้องมาสร้าง Certificate ก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับผมจะแนะนำว่าการ port ลงแฟลชนะครับมันมีไฟล์หลักๆด้วยกัน2ส่วนนะครับคือ 1 คือ .p12 ครับแล้วก็ 2 คือเป็นไฟล์ permission ครับเป็นการจำกัดสิทธิ์ต่างๆนะครับ เริ่มแรกนะครับเราก็ต้องมาสร้าง นี่ เป็นสร้างCertificate กันก่อนนะครับโดยการคลิกที่ตัวบวกทางด้านบนนะครับ เสร็จแล้วครับให้เราเลือกเป็น iOS App Development นะครับ จากนั้นเลือก Continue ครับ ในขั้นตอนต่อไปนะครับเราต้องใช้ โปรแกรมมาเสริมนิดนึงนะครับนี่ ให้เราเลือก ทำตามเมนูนี้เลยครับ บอกว่าให้เข้า Keychain Access นะครับเข้ามาฟึบ จากนั้นนะครับเอาไว้ตรงไหนดีชึบ ให้เลือกเมนูนี้ครับ แล้วก็เมนูนี้ครับ แล้วก็เมนู Request เนี่ยนะครับ เห็นได้ไงนี่ จากนั้นนะครับก็กรอกข้อมูลตามฟอร์มได้เลยครับ ให้เราเลือกตรงนี้นะครับ request is นะครับให้เราเลือกเป็น save to disk นะครับเพื่อเป็น save ลง ระบบเครื่องเรานะครับ จากนั้นก็ให้เลือกที่อยู่ที่เราจะ save ครับเสร็จแล้วกด save ครับผม หลังจากที่เรา save เสร็จแล้วนะครับเราจะสังเกตเห็นครับว่า เราจะได้ไฟล์ตัวนี้มานะครับ เมื่อเราได้ไฟล์มาแล้วเราก็มาจัดการกับหน้าต่างแอปตัวนี้ต่อนะครับ กด continue ครับ หลังจากนั้นนะครับมันจะให้อัปโหลดไฟล์ครับ .csr นะครับที่เราสร้างมาเมื่อกี้ ให้เราเลือก choose file ครับผม เมื่อ choose file แล้วก็เลือกเลยนี่ เสร็จแล้วก็กด generate ครับ หลังจากนั้นนะครับหลังจากเรากด generate เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะได้ไฟล์ .cer นะครับถ้าจำไม่ผิด นี่ครับ มันจะบอกว่า your certificate is ready นะครับ ให้เราทำการโหลดตัวนี้มาครับ แล้วก็จะได้นี่ครับผมอ้าวยังไม่เสร็จนี่ครับ เราจะได้เห็นกันหรือเปล่า เราก็จะได้ตัวนี้มาครับ เป็น .cert นะครับ ในส่วนต่อไปนะครับ หลังจากที่เรามี cert แล้วนะครับ มีตัว cert แล้วก็จะมาทำ App ID กันครับ เราจะไล่ตามลำดับเลยครับ App ID ก็เสมือนว่าเป็น ตัว หมายเลขประจำแอปของเราเนี่ยครับ เป็นตัว ระบุแอปของเรานะครับ เช่นเดิมครับ ให้เราเลือกสร้างขึ้นมาใหม่นะครับ โดยการคลิกที่ปุ่มบวกนะครับ ทางด้านขวามือ จากนั้นเราก็ถอนหายใจหนึ่งครั้งนะครับ นี่นะครับ เช่นเดิมครับกรอกข้อมูลทั่วๆไปครับ สำหรับ name ก็คือ ชื่อของแอปพลิเคชันครับ สมมติเราเป็น แอป test มันมีหลาย test หลายอัน แอป test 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 สองรอบ งงใหญ่เลย เอาใหม่ test app test ตั้งชื่อให้งงทำไม จากนั้นนะครับ เราก็สามารถนะครับ เลือก service เลือกอะไรได้ตามปกตินะครับ จากนั้นไอ้ส่วนนี้ครับ เขาให้ใส่ เป็น com dot test test app test นะครับ จากนั้นกด continue ครับ จากนั้นนะครับเราก็จะได้มันก็จะบอกสถานะนะครับว่าแอปของเราสร้างเสร็จแล้ว กด submit ไปครับ กด done ครับ ให้ยืนยันทำไมหลายรอบ นะครับ เราจะได้แอปของเรามาแล้วนะครับ นี่เป็นตัวแอปของเรานะครับ จากนั้นนะครับให้เรามาเซตที่ device ครับ device ก็คือตัวอุปกรณ์นะครับ ซึ่งในนี้ครับเราได้สร้างไว้แล้วนะครับ เครื่องสำหรับเครื่องที่ใช้อยู่ใช้งานอยู่นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะแนะนำให้ดูนิดนึงแล้วกัน ก็เช่นเดิมครับ คลิกที่ปุ่มบวกทางด้านขวาบนนะครับ ในส่วนข้อมูลตรงนี้นะครับ จะมีด้วยกัน 2 ส่วนหลักๆ ก็คือส่วนชื่อครับ ส่วน name ก็คือเป็นส่วนที่ทำให้เรารู้ครับว่าไอ้เครื่องนี้เราจะตั้งชื่อว่าอะไรครับ ในการใช้ครั้งต่อไป UDID นะครับ มันเป็นหมายเลขประจำเครื่องครับ แล้วก็เอามาจากตรงเครื่องได้เลยนะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ เราก็มากด continue blah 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 ครับ เมื่อเราสร้าง device เสร็จแล้วมันก็จะได้
UDID ไปเอามาไง UDID
UDID ใช่ไหมครับ UDID เอามาจากเครื่องครับ โดยวิธีการ ถ้าง่ายที่สุดก็คือ iTunes ครับ เข้า iTunes พร้อมกับเชื่อมต่ออุปกรณ์ครับ แต่ว่าเขาต้องปิดไว้ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะเอาไปทำไม่ดีไม่ร้ายได้เนี่ยครับ ให้คลิกหนึ่งครั้งครับ หลังจากเป็น serial number ชึบ เดี๋ยวเขา stop ดูได้อยู่ดีอะ นั่นแหละครับ ก็ดูที่ iTunes นะครับ ง่ายๆ อย่าเอาไปทำอะไรนะครับ มันไม่ดี จากนั้นนะครับ เราได้นี่หลักๆ คือเราได้อะไรมาแล้ว .cer .cer มาแล้วครับหนึ่งอัน เราจะเอาไอ้ตัว cer เนี้ยไปทำ .p12 ครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะแนะนำทำ provision ก่อนแล้วกัน หลังจากที่เราได้ device แล้วใช่ไหมครับ แล้วก็มาสร้างตัว provision ครับ เป็นเหมือนตัวที่เอาไว้จำกัดสิทธิ์การลงตัวแอปนะครับ เช่นเดิมครับ สร้างแอปขึ้นมาใหม่ก็ นี่ add ขึ้นมาใหม่ ก็เลือกสัญลักษณ์บวกนะครับ ทางด้านขวาบน นี่ครับ แล้วก็ เลือกเป็น iOS App Development อันนี้ก็ตามปกตินะครับว่าเราจะเลือกแบบไหน อยากเลือกก็เลือกไม่เลือกก็ได้ครับ แล้วแต่ เสร็จแล้วนะครับ มันจะให้เลือก App ID ครับ App ID ก็คือที่เราสร้างเมื่อกี้ว่าเราอยาก เราที่เราไอตัวเนี้ย ตัว provision ตัวเนี้ยเป็นของแอปไหน นี่ก็เลือก App Test Test App Test เนี่ยครับ แล้วก็กด continue ไปเลย จากนั้นนะครับมันจะให้เลือกผู้ใช้งานครับก็ติ๊กสักอันหนึ่ง
อันล่าง
อันล่างเหมือนกันครับ อันไหนก็ได้ ติ๊กสองอันเลยก็ได้ หลังจากที่เราเลือกเจ้าของแล้วนะครับ แล้วก็มาเลือกเครื่องที่เราจะ support ครับ เราเลือกไปหมดเลยก็ได้นะครับ ถ้าเราขี้เกียจ มี10เครื่องก็เลือกไป10เครื่องลงได้หมดเลย จากนั้นก็กด continue ครับ profile name ก็เป็นชื่อที่เอาไว้ระบุให้เรารู้ครับว่ามันเป็นอะไร ผมตั้งเป็นอย่างนี้แล้วกันนะครับ ชื่อเสร็จแล้วก็กด generate ครับ หลังจากที่ เรา generate เสร็จแล้วนะครับ มันก็จะเช่นเดิมครับ มันจะให้ดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็จะดาวน์โหลดตัวนี้ไป ตอนนี้ก็จะเป็น .provision นะครับ เสร็จหรือยังเอ่ย นี่ก็จะได้เป็น .provision เห็นกันหรือเปล่า มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับ ไอ้ .cert ตัวนี้ครับ เราจะมาทำเป็น .p12 ครับ เพื่อให้มันใช้งานได้ในแฟลชนะครับ โดยการทำ เช่นเดิมครับ เปิด Keychain ขึ้นมา Keychain Access นะครับ จากนั้นให้ดับเบิลคลิกไอตัว cert นะครับสองครั้ง ชึบๆดับเบิลคลิก แล้วมันก็จะเข้ามาอยู่ในนี้ นี่ครับ อยู่ตรง My Certificate นะครับ แล้วก็ให้เราคลิกขวาครับ แล้วก็เลือก Export สักอย่างที่เป็นชื่อของเรานะครับ แล้วก็เลือกที่อยู่ครับตามปกติ แล้วก็กด Save ในตัวนี้ครับ เอาใหม่นะครับ กดผิด เสร็จแล้วนะครับ ไอ้ตรงนี้มันจะให้กรอก password นะครับสำหรับในการยืนยันแอปนะครับ เราก็ใส่ไป ข้างบนคือ password นะครับ ข้างล่างคือการยืนยัน password เสร็จแล้วกดโอเคนะครับ ในส่วนนี้นะครับเป็นส่วนของ password ของเครื่องครับผม นี่ จากนั้นเราก็จะได้ .p12 ที่มันอยู่หัวมุมนี่ เสร็จแล้วครับ เราได้ 2 ไฟล์ที่จำเป็นต้องใช้งานในการ port Flash เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือ ตัวนี้ครับ ตัวสำคัญ 1 ตัว .cert ครับ ตัวสำคัญอีก1ตัวครับ .p12 นะครับ 2 ตัวนี้ครับ 2 ตัวที่เหลือเราสามารถลบไปเลยก็ได้นะครับ ไม่ใช้แล้ว มาที่แฟลชนะครับสำหรับการ export แน่นอนเราสร้างมาใหม่เลยละกันการงงนะครับ สร้างใหม่ครับสิ่งที่จำเป็นก็คือการเลือก Action Script 3.0 นะครับ อันนี้ก็ คนใช้แฟลชก็น่าจะทำเป็นนะครับ เป็นการตั้งค่าอะไรปกติ ในส่วนนี้ครับที่สำคัญก็คือเราจะเลือกตั้งแต่ตอนข้างนอกก็ได้นะครับ หรือว่าถ้าไม่ชอบใจก็มาเลือกข้างในนี้ก็ได้ ให้เราเลือกเป็น Air for iOS ครับ แล้วก็ทำอะไรมันสักนิดนึง เป็นแอปวาดรูป ใส่สีด้วยครับ เราต้องใส่ นี่เป็นสีที่เข้ากัน อันนี้ครับสมมติ ว่ามันน่าจะมีสีแดงด้วยครับ นี่ครับ มันจะสวยงามมากครับ ก็มีสีแดงมาด้วย นี่ก็เป็นงานศิลปะเนี่ยครับ สมมุติว่าเราได้งานศิลปะนี้มาแล้ว เราจะเอาไอ้ตัวนี้ออกไปครับ ก็ให้เลือกเป็นให้คลิกตรงนี้ก็ได้ครับ นี่ เป็นการเซตค่า หรือว่ามาคลิกตรงไฟล์นะครับ แล้วก็ Publish Setting ก็ได้ แล้วก็เลือกตรงนี้เหมือนกัน ในส่วนนี้ครับ Output File ก็คือเป็น ชื่อกับที่อยู่ ของไฟล์ที่เราจะ export ออกไปนะครับ มันเป็น test app ปึ๊บ app name ก็คือเป็นชื่อที่จะอยู่ในตัวอุปกรณ์ต่างๆนะครับ เป็นภาษาลาวภาษาอะไรก็ได้ครับ ภาษาไทยก็ได้ ลองดู เวอร์ชันก็คือเวอร์ชันของโปรแกรมเรานะครับ เราอยากใส่เวอร์ชันที่อะไรก็ได้นะครับ ในส่วนนี้นะครับก็คือเป็น ลักษณะของหน้าจอโปรแกรมนะครับ Portrait ก็คือแนวตั้ง Landscape ก็คือแนวนอน Auto ก็คืออัตโนมัติอันนี้ครับ นี่ก็คือ Full Screen ครับ Full Screen คือการสั่งให้มันเต็มหน้าจอเลยอัตโนมัติหลังจากเปิดแอปอะครับ Auto Orientation อะไรเนี่ย ก็คือเป็นการ ให้มัน flip หน้าอัตโนมัติหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ Render Mode ก็เป็นการ render ด้วยอะไร น่าจะอย่างนั้นครับ ตามที่ผมเข้าใจ Device ก็ปกติครับว่าอยากให้มัน support บนระบบอะไรบ้าง Resolution ก็คือ มันมี High กับ Standard ครับ เลือกเป็น Standard ก่อนละกัน Include file ก็เป็นการที่ถ้าในกรณีที่เราเขียนแล้วมีการ เรียกไฟล์จากด้านนอกครับ แล้วก็ควรจะใส่ไปในนี้ด้วย ในส่วนของหลังจาก General นะครับ เรามาดูใน Development นะครับ Development นะครับ นี่ก็คือ 2 ไฟล์ที่เราได้มาครับ เราจะมาใช้ในส่วนนี้ ข้างบนคือ P12 ครับ ข้างล่างคือ Provision เราเลือกเข้ามาเลยครับ อยู่ไหน นี่ .p12 แล้วก็อันนี้ .provision นะครับ อ้าว เราลบ provision ไปใช่ไหมเมื่อกี้ สักครู่ครับ สักครู่ มันเราจะลบไป ลบไปทำไม ดีนะ มันยังอยู่ใน ใช่ เดี๋ยวลบไปทำไม นี่เราเอากลับมาครับ เมื่อกี้เราใส่ P12 แล้ว เราใส่ provision เออ อันไหน เมื่อกี้คืออันไหน มันมีหลายอัน test app คืออันนี้ แล้วก็นี่ครับ ก็ใส่ password ที่เราตั้งไว้ จะ remember หรือไม่ก็ได้นะครับ ในส่วนของต่อไปนะครับ ก็คือไอคอนนะครับ ก็ตามแต่สะดวกนะครับ ก็เลือกเข้ามาตามนี้ อันนี้ผมยังไม่มีนะครับ นั้นก็เป็นการ setting ภาษาว่าแอปของเราเนี่ยมันเป็นภาษาอะไร แต่มันไม่มีภาษาไทยนะครับ หลังจากที่เราตั้งค่าเรียบร้อยแล้วครับ เราก็เลือกไปเลยครับ Publish เสร็จแล้วก็ให้เรารอนะครับ สักแป๊บหนึ่ง สักแป๊บหนึ่งครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ หลังจากที่เรา publish เสร็จแล้วนะครับ มันจะได้ไฟล์มาเป็น .ipa ครับ แล้วก็สามารถนำไปลงเครื่องโดยผ่าน iTunes ได้เลยครับ จริงๆนะครับ ก็ตามนี้ครับ เดี๋ยวเราให้มันเสร็จก่อนก็ได้เดี๋ยวจะรู้ว่ามันไม่ได้หรือเปล่าอะไรเงี้ย นี่เป็น real time video นะครับ มีข้อสอบถามอะไรหรือว่าติดตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์ได้ด้านล่างนะครับ เราก็จะไปตอบให้นะครับ นี่ใกล้เสร็จแล้วครับ อีก 25 วิครับท่านผู้ชมครับ แหมช่างเป็นเวลาที่เราจะจดจะจ่อครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับ ไฟล์ด้านขวานะครับ เริ่มแบบ รวมตัวกันแล้วครับ นี่ครับ สุดยอดครับ เสร็จแล้วครับ เรามาดูไฟล์กันดีกว่า หน้าตามันจะเป็นยังไง นี่ครับ test app นะครับ .ipa ครับ เป็นไฟล์ที่เรารอคอยนะ แล้วก็มาดูชึบเปิด iTunes สักนิดนึง นะครับ เปิดมาปุ๊บ แล้วก็ใส่แอปลองมาใส่แอป add to library ครับ เชียว แล้วก็ใส่แอปแล้วเข้าไป นี่นะครับ เราก็มีแอปลองดูของเรานะฮะ แล้วเอาไว้ใส่นี่แหละเชียบ ลากเข้าไป แล้ว apply เข้าไป นะครับ ระบบก็จะทำการซิงค์นะครับ แล้วก็รอมันโหลดเสร็จครับ นี่ครับ เราก็จะได้แอปที่เราต้องการเรียบร้อยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังครับ เห็นไหมครับว่าการ port Flash ลงบน iOS นะครับ มันไม่ยากอย่างที่คิดเลยนะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผม